สิบล่างนะครับสิบล่างสูตรนี้ งวดก่อนนู้นเขาหลุดนะฮะแล้วเขากลับมาเดินนะฮะก็เลยจะลงอีกสักรอบนะครับผมครับงวดที่ผ่านมาออกแปดห้านะครับ เลขแปดก็เข้าที่หลักสิบล่างนะครับ สูตรก็ง่ายๆครับผม หลักร้อยบน บวกหลักร้อยครั้งที่สี่บวกห้าคงที่นะครับ หลักร้อยบนก็คือเลขเจ็ดนะฮะ หลักสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขห้านะครับ บวกห้าคงที่ สิบสอง เจ็ด คำนวณได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองคำนวณได้ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับผมครับ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับก็เป็นเพียงแค่ การคำนวณตัวเลขตามสูตรเท่านั้นไม่การันตีได้ว่าจะมาหรือไม่มานะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม